ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดใหม่ครบละ3เบ็ด เบ็ด Boreal Rod Boreal Rod เบ็ดที่กากสุดในอัปเดตใหม่ ก็ ราคาแค่ 40,000 นะ มันก็ stat สมราคามันแหละ Arctic Rod มันรู้สึกราคา 20,000 กว่าหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว Boreal ดูจะดีกว่านิดหน่อยแล้วก็มีโอกาส รู้สึกจะ 25% ที่จะติด สถานะ Boreal ติดสถานะ Boreal คูณ 4 นะ ไม่ใช่ 25 40% ที่จะติดสถานะ Boreal คูณ 4 ไม่แย่ ค่อนข้างดีเลยนี่หว่าไม่ใช่ไม่แย่ สำหรับเป็ดที่ราคาแค่ 40,000 ได้สถานะคูณ 4 และมีโอกาสตั้ง 40% stat ก็ ค่อนข้างดี ใส่ Hasty ก็ได้ stat ค่อนข้างดีสำหรับเบ็ดเริ่มต้น ไม่มีเงื่อนไขในการซื้อแค่มีตังก็พอ โอเคไปอันต่อไป ไอโอลาช มีโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้ที่จะติดสถานะ Frozen คูณแค่ 1.5 แล้วก็มีโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้ ที่จะคูณ ให้ที่จะติดสถานะ Glacial คูณ 8 และทุกๆ 2-3 วิจะมีน้ำแข็งตกใส่เพิ่ม progress 15% ก็คือแจ็คโกเบเซอร์ที่บ้าน แต่ทำยากกว่าหรือเปล่าวะ ก็ไม่ได้ทำยากกว่าแค่มัน น่ารำคาญตรงนี้ แจ็คโกเบเซอร์ที่บ้าน ที่ ต้องการเลเวล 650 แล้วก็เคลียร์ Bestiary ของ BorealPines ให้ครบ 100% แล้วก็เงิน 3,500,000 ก็ ดีแล้วมั้งถ้าไม่ติดที่น้ำหนักมันแค่นี้ น้ำหนักแค่ 150,000คือแม่งถ้าจะให้ตกพวกปลาใหญ่ๆได้ต้องใส่ ของ Invisible อย่างเดียว ก็คือถ้าน้ำหนักมันเยอะกว่านี้ ถ้าเบ็ดนี่มารับน้ำหนักได้เยอะกว่านี้ จริงๆมันเอาเป็นเบ็ดไว้ตกพวกปลา แอดมินนะบิวได้ ตกปลาอีเวนต์แอดมินเนี่ย เพราะมีไอ้น้ำแข็งตกใส่นี่ก็เพิ่ม progress เยอะอยู่นะ ตกมา 2-3 อันก็เต็มละ ข้อเสียมันคือน้ำหนักกับหลอด control ที่ค่อนข้างเล็ก โอเค งั้นก็ไปเบ็ดต่อไป เบ็ดที่ดีสุดในอัปเดต เบ็ดที่อัปเดตเข้ามาใหม่และดีสุดก็อันนี้ โอเค ตัวของ North Pole มีโอกาส 25% ติด Permafrost คูณ 9.5 มีโอกาส 24% ฟันปลาเพิ่ม 12% progress แล้วก็มีตัวของ Frost Progress Speed บวก 10% ก็คือมันจะบังคับเพิ่ม มันไม่สนในพวกปลาที่ล็อก progress แบบพวกสกายล่าพวกนี้ แล้วก็เพิ่ม progress speed 40% แล้วก็มีฟันปลานั่นแหละ ฟันปลาบอกไปแล้วนี่หว่า ฟันปลา โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ แค่มาให้ดูเบ็ดที่ ทำมาหมดเรียบร้อยแล้ว